ห้า วิธีเพิ่มเงินเก็บมหาศาล คุณก็ต้องเพิ่มแรงเสียดทานให้กับเงิน ให้มันใช้ยากที่สุดครับสำคัญกว่าคือเพิ่มรายได้ครับ รายได้มีโอกาสไม่มา แต่รายจ่ายนั้นมาเสมอไม่เคยผิดนัดครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลและนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่สนุกแล้วก็มีสาระนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีเงินเก็บเพิ่มนะครับ ห้ามพลาด อี พี นี้ด้วยประการทั้งปวงครับ เพราะเราจะว่ากันด้วยเรื่อง ห้า วิธีเพิ่มเงินเก็บมหาศาล ก่อนจะไปต่อที่เนื้อหานะครับ ผมขอพูดเรื่องสำคัญสั้นๆนิดหนึ่งแล้วกันนะครับอยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามเรามาตลอดนะครับ เราตั้งใจทำรายการนี้ขึ้นมา เพื่อจะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนนะครับ อยากให้ความรู้เรื่องการเงินกับทุกๆคนนะครับ และเราก็เติบโตขึ้นได้ เพราะทุกคอมเมนต์ของทุกๆคน ทุกๆคำแนะนำนะครับ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมไม่ได้ทำรายการนี้คนเดียว มีทีมงานด้วยมากมายนะครับ ทำทีมถ่ายทำทีมตัดต่อครีเอทีฟและอื่นๆอีกมากมาย ถ้าคุณเห็นว่าเราทำได้ดีแล้วนะครับ ก็สามารถให้กำลังใจพวกเราได้ ด้วยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเราจะพัฒนาให้มันดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้น ขอบคุณครับ ข้อหนึ่งครับ เพิ่มแรงเสียดทานในการใช้เงินครับ เพื่อเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ผมว่ายกตัวอย่างดีกว่า ตัวอย่างคือขนมครับ สมมุติว่าวันนี้คุณซื้อขนมมาแล้ว ซื้อจากนอกบ้านมานะ ขนมที่คุณชอบนะครับ แล้วคุณก็เอามาไว้แบบบนเคาน์เตอร์นะ บนอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเห็นได้ง่ายๆใช่ไหมครับ กับระหว่างนะ คุณไม่ได้ซื้อเข้ามา คุณต้องออกไป เช่นออกไปร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน ออกไปที่ห้าง คำถามคือคุณว่าโอกาสกินขนมอันไหนมากกว่ากันครับ แน่นอนถ้ามันอยู่ในบ้านแล้วใช่ไหม คือก็เดินไปฉีกกินเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าจะออกไปนอกบ้านต้องขับรถหรือต้องเดินไป มันใช้แรงใช่ไหม มันมีแรงเสียดทานมากขึ้น ความอยากก็อาจจะลดลงก็ได้ คือแบบโอ้ท่านออกไปเปลี่ยนเสื้อบางคนต้องแต่งหน้าก่อนด้วยนะ ก่อนจะออกไปอย่างเงี้ย คือเฮ้ยถ้ามันใช้พลังงานเยอะขนาดนี้คือเออไม่กินก็ได้ เห็นไหมครับว่าอะไรก็ตามถ้ามีแรงเสียดทานเข้ามาเนี่ย คุณจะใช้มันน้อยลง ทีนี้มาเรื่องของเงินบ้าง คุณก็ต้องเพิ่มแรงเสียดทานให้กับเงิน ให้มันใช้ยากที่สุดครับ ทำยังไงเช่น สมมติว่าคุณได้เงินมาร้อยบาท คุณต้องตัดไปเลยครับ สมมตินะสามสิบ บาท เนี่ยฉันจะไม่ใช้ใช่ไหม ฉันจะออม ฉันจะลงทุนใช่ไหมครับ คุณก็โอนเงินไปที่อีกแอปหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้คือเริ่มเพิ่มความเสียดทานละ แต่มันก็ยังน้อยอยู่ครับ เพราะว่าทุกวันนี้คือมันอยู่ในมือถือใช่ไหม ก็คือโอนกลับไปกลับมามันได้ใช่ไหม โอนไปแล้ว สามสิบ บาท แล้วมันแบบจำเป็นต้องใช้ หรืออยากใช้ คุณก็แค่โอนกลับ หรือคุณก็ใช้ได้เลยจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยลองทำแบบนี้ดูครับ คือ สามสิบ บาทนั้นไปฝากอีกธนาคารหนึ่งครับ แล้วคุณไม่มีแอปพลิเคชันธนาคารนั้น ถ้าคุณจะถอน สามสิบ บาทนั้นได้ คุณต้องขับรถไป ธนาคารเท่านั้นในช่วงเวลาด้วยนะ ยากขึ้นจริงไหมเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะใช้ไอ้สามสิบ บาทนั้นก็น้อยลงจริงไม่จริง เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีแรกครับ เพิ่มแรงเสียดทานให้กับการใช้เงินของคุณครับ มีอีกหลายวิธีนะครับที่จะช่วยเพิ่มแรงเสียดทานให้กับการใช้เงินของคุณ เช่น เลิกใช้บัตรเครดิตครับ เพราะว่าบัตรเครดิตเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณไม่ได้ใช้เงินสดอยู่ครับ มันทำให้คุณสังเกตไหม ถ้าคุณมีบัตรเครดิตปุ๊บ คุณจะจ่ายง่ายขึ้น รูดปื๊ดรูดปื๊ดสมที่เขาพูดเลยใช่ไหมครับ เพราะว่ามันหลักการเดียวกันเหมือนคาสิโนครับ เวลาคุณไปคาสิโนสังเกตไหมครับ บางคนบอกไม่เคยไป <laughs> โอเค ผมก็ไม่เคยไปนะผมเคยเห็นอย่างเดียว โอเค เวลาคุณไปคาสิโนเนี่ยสังเกตไหมครับว่าคุณจะไม่ได้ใช้เงินสดใช่ไหมไม่ได้แบบใช้ใช้เงินสดจ่ายอย่างนี้เลยใช่ไหมครับเขาให้คุณเนี่ยไปแลกชิปมาก่อน เพราะว่ามันออกแบบมาอยู่แล้วครับว่าคุณจะรู้สึกเหมือนมันไม่ใช่เงิน หรือความรู้สึกเป็นเงินมันน้อยลงครับ คุณก็จะกล้าใช้กล้าจ่ายกล้า bet มากขึ้น หลักการเดียวกัน บัตรเครดิตนั้นมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ใช้เงินอยู่ครับ มันเลยทำให้คุณเนี่ยใช้มากขึ้น เพราะฉะนั้นหนึ่งในวิธีการก็คือเลิกใช้บัตรเครดิตไปเลยครับ พกแต่เงินสดและพกให้มันน้อยที่สุด ถ้าคุณลดการใช้บัตรลง พกแต่เงินสด ควักเงินสดแต่ละครั้งมันจะหนักกว่า นึกภาพดูนะครับ ถ้าวันนี้คุณไม่มีบัตรเครดิตเลย แม้กระทั่งบัตรเดบิตก็ไม่มี จะใช้เงินแต่ละครั้ง คุณต้องไปธนาคารต่อคิว ถอนเงิน ยากขึ้นแล้วเห็นไหมสองพอเงินอยู่ในกระเป๋าไม่มีบัตรนะ ควักเป็นเงินสด ทุกครั้งที่คุณจะซื้อมันตระหนักมากขึ้น เพราะว่ามันเห็นเงินออกคาตา สมมติว่ามีคน สองคนแล้วกันนะครับ คนหนึ่งเนี่ยมีทุกบัตรเลย ทั้งบัตรเครดิตและบัตรเดบิตเนาะ ส่วนอีกคนหนึ่งคือไม่มีบัตรอะไรเลยครับ มีแต่เงินสด คำถามคือคุณว่าคนไหนจะใช้มากกว่ากัน แนวโน้มคนถือบัตรก็จะใช้เงินมากกว่าครับ อีกวิธีที่ช่วยเก็บเงินให้คุณเป็นอย่างดีเลย คือกดไลค์ครับ กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วย เพราะว่าคุณจะได้เนื้อหาดีๆ แบบนี้ทุกสัปดาห์ เพราะมันจะทำให้คุณเนี่ยได้ความรู้เรื่องการเงินทำให้คุณเนี่ยลดทั้งรายจ่ายและเพิ่มรายได้ดีไหมครับอ่าข้อ สอง คุมอารมณ์ครับ อันนี้ทำยากนะ แต่ต้องฝึกทำได้ครับพัฒนาได้ เพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับหลักๆ แล้วเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยมีแค่ สอง อย่างคือใช้เหตุผลหรือว่าใช้อารมณ์ และให้ทายว่าคนส่วนมากใช้อะไร ใช้อารมณ์ มันเป็นหนังสือเล่มหนึ่งครับ ชื่อว่า Thinking Fast and Slow นะ เขียนโดย Daniel Kahneman นะครับ เป็นหนังสือที่ดีมากๆนะครับ ในหนังสือ Thinking Fast and Slow เนี่ยอธิบายไว้ว่าสมองคนเราเนี่ยมีอยู่ สอง ระบบครับ Fast System กับ slow system ก็คือเร็วกับช้านั่นเองใช่ไหมโอเคสมชื่อเลย เร็วก็คือมันจะทำงานเร็ว แล้วมักจะทำงานก่อน ชิงทำงานก่อนก็คืออารมณ์ครับ slow system คือเหตุและผล ซึ่งมันใช้พลังงานเยอะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราเจออะไรก็ตาม เช่น เจอเสื้อผ้าสวยๆ เจอของดูในแอป ดูในเว็บเนี่ยคือคุณว่าคุณใช้อะไร ส่วนมากจะเป็น fast system คือมันจะชิงทำก่อนเลย ตอนนี้เรากำลังจะฝึกครับใช้ slow system ก็คือ เหตุและผลครับ และเชื่อไหมครับว่าส่วนมากเนี่ยเราเนี่ยซื้อของโดยใช้อารมณ์ ไม่ใช่แค่ของเล็กๆนะครับยันไปจนถึงของขนาดใหญ่เช่นบ้านเลยก็คืออารมณ์ครับ สังเกตไหมว่าเวลาบริษัทเหล่านี้ก็ทำการตลาด มันจะไปที่อารมณ์ของคุณไปที่อารมณ์ของคนครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกครับ ฝึกใช้เหตุและผล ถ้าในเชิงวิทยาศาสตร์หน่อยเนี่ยเหตุและผลคือตรงไหนรู้ไหมมันอยู่ตรงนี้ครับ สมองส่วนหน้าเรียกว่า prefrontal cortex ครับ เรากำลังจะฝึกตรงนี้ให้ทำงานมากขึ้นครับ แล้วมันฝึกได้ด้วยนะครับ เหมือนเล่นกล้ามเลย ยิ่งใช้บ่อย ยกเวทที่มันหนักขึ้น แล้วก็หนักขึ้นหนักขึ้น แข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้น เอาเหมือนออกกำลังกายเลยครับ วิธีฝึกง่ายๆ เช่น สมมติว่าคุณกำลังจะซื้อนี้แล้ว คุณหยุดก่อน แล้วคุณรอเวลาให้มันผ่านไปสัก หนึ่ง วัน หรือ เจ็ด วันเลย แล้วลองกลับมาดูว่ายังอยากซื้ออยู่หรือเปล่า สังเกตได้เลยว่าความอยากจะลดลง เพราะว่าเหตุและผลมันเริ่มทำงานมากขึ้นครับ อีกอันหนึ่งก็คือที่ช่วยได้นะ ก่อนซื้ออะไรเขียนออกมาก่อน ข้อดีข้อเสียของการซื้อคืออะไร พอมันเขียนออกมาปุ๊บ เริ่มเห็นอ๋อข้อดีมันสั้น ข้อเสียมันยาวมาก เช่นโอ้เงินเก็บจะน้อยลง ลงทุนได้น้อยลงนะ ตอนเกษียณเงินฉันจะไม่ค่อยมีนะ พอคุณเห็นอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยคือฝึกใช้เหตุผลแล้วครับ มันมีประโยคนึงของ Warren Buffett บอกไว้เลยนะครับว่า if you cannot control your emotion you cannot control your money ครับ ถ้าคุณคุมอารมณ์คุณไม่ได้ คุณจะคุมเงินคุณไม่ได้ครับ ขอคั่นนิดเดียวครับ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะดูเราเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ หรือว่าบังเอิญผ่านมาเจอเรา อยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้เนื้อหาที่มันพิเศษกว่านี้ Exclusive กว่านี้ คุณสามารถร่วมเป็น Membership Program กับเราได้ ซึ่งสิทธิพิเศษนั้นมีมากมายครับ รวมไปถึงการไลฟ์สดๆกันทุกเดือนด้วย สามารถกดจอยข้างล่างได้เลยครับ ข้อ สาม refinance ครับ จริงๆ หลายอย่างนั้น refinance ได้นะครับ แต่ผมขอยกตัวอย่างหลักๆ แล้วกันก็คือบ้านแล้วกัน หลายคนไม่ทราบนะครับว่าทุกๆ สาม ปีนั้น คุณสามารถที่จะ refinance บ้านได้นะครับ การ refinance คือคุณจะ refinance กับธนาคารเดิมก็ได้นะครับ หรือคุณจะไปธนาคารอื่นก็ได้ธนาคารใหม่ก็ได้นะครับ หลักๆ คือเราเลือกอัตราดอกเบี้ยที่มันถูกที่สุดใช่ไหมแต่หลายคนไม่ได้ทำนะครับ พอมันผ่าน สาม ปีไปใช่ไหมครับ มันจะเป็นอัตราดอกเบี้ยลอยตัวหรือที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ อาร์ ปุ๊บ จากเดิมดอกเบี้ยผ่อนบ้านอาจจะแบบแบบ สอง สาม สี่เปอร์เซ็นต์ มันจะกลายเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ซึ่งมันต่างกันมหาศาล ไอ้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่เงินต่างกันเยอะนะครับ ที่มันต่างกันเยอะเพราะว่ามันจ่ายต่างกันเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน จำไว้เลยนะครับ น้อยคูณนานเท่ากับมหาศาลครับ พอคุณรีไฟแนนซ์ทุก สาม ปีเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือทำให้ดอกเบี้ยที่คุณจ่ายต่อเดือนนั้นมันค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเรายิ่งผ่านไปผ่อนไปนานขึ้นใช่ไหมทั้งต้นและดอกมันค่อยๆลดลงใช่ไหมครับ ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีน้อยๆลงเรื่อยๆ แปลว่าคุณจะมีเงินเก็บเงินไปลงทุนมากขึ้นครับ ข้อ สี่ อะไรทำเองได้ทำครับ ตรงตัวเลยครับ อะไรทำเองได้ทำครับ จบไม่ใช่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าคุณทำงานประจำคุณไปที่ออฟฟิศใช่ไหมครับ ตอนเที่ยงลงมาก็กินข้าวใช่ไหมก็คุณต้องซื้อเขาใช่ไหมครับ จะข้าวแกงจะอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเทียบกับคุณทำไปเองจากที่บ้าน แน่นอนมันถูกกว่าอยู่แล้วครับ แต่หลายคนก็ไม่ค่อยทำหรอกครับ เพราะว่ากลัวดูไม่ดี ยกตัวอย่างเด็กๆก็ได้ครับ เด็กที่ไปโรงเรียนใช่ไหมครับ แล้วก็จ่ายค่าข้าวกลางวันนะครับ กับคุณพ่อคุณแม่แพ็คข้าวกลางวันไปให้ เด็กบางคนก็จะอายใช่ไหมเขินอายบอกเพื่อนแบบไม่มีใครเป็นอย่างนี้เลยฉันคนเดียวเงี้ยใช่ไหมครับอ่ะหลักการจะคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไม่แคร์คนอื่นด้วยนะครับ คนอื่นเขาจะตอนกลางวันไปกินอะไรกินอาหารญี่ปุ่นตบท้ายด้วยขนม ตบท้ายด้วยชานมไข่มุก กี่ร้อยบาทแล้วแต่ของคุณเนี่ยทำเองไปใช่ไหมต้องอย่าลืมนะครับว่าเพื่อนร่วมงานคุณไม่ได้มารับผิดชอบชีวิตคุณนะใช่ป่ะครับเกษียณได้ไม่ได้เขาไม่ได้กังวล คนที่ต้องกังวล คนที่ต้องคิดคือคุณ ทีนี้ลองคิดตามครับว่ามีอะไรอีกบ้างที่คุณสามารถทำเองได้บ้าง เช่นแทนที่จะสั่งพวก Grab Line Man นะครับเดินไปกินแถวบ้านไหมประหยัดขึ้นจริงไหมครับอ่ะเดี๋ยวไปกินที่ร้านเลยถูกกว่าไหมลองคำนวณดูนะครับบางคนทุกวันนี้อยู่คอนโดนะอยู่อพาร์ตเมนต์นะครับเอาผ้าไปจ้างคนอื่นซักสมมุตินะครับอ่ะลองคิดดูว่าถ้าซักเองบางส่วนไม่ต้องทุกส่วนก็ได้ถูกลงไหมประหยัดขึ้นไหมนะครับหรือบางคนก็ไม่ได้ใช้เสื้อผ้าเยอะอยู่แล้วซักเองหมดเลยได้ไหมและถ้าคุณทำแบบนี้ได้นะครับนอกจากคุณจะได้เงินเก็บที่มากขึ้นแล้ว คุณได้อะไรเพิ่มหรือไหมครับคุณได้ความภาคภูมิใจมากขึ้นด้วยครับยังไม่รวมว่าระหว่างทำเนี่ยเช่นทำอาหารนะครับหรือว่าซักผ้าเนี่ยคือคุณไม่ได้ใช้มือถือ มันทำให้คุณเนี่ยผ่อนคลายด้วยถือว่าเป็นการคลายเครียดอย่างหนึ่งนะครับ ข้อ ห้า ยกเลิกสมาชิกที่ไม่ได้ใช้ครับ ต้องบอกว่าในช่วงประมาณสัก ห้า ปี สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยโมเดลธุรกิจที่เป็นที่นิยมมากคือ subscription model หรือว่าเหมาจ่ายครับ ซึ่งมีเยอะด้วยนะทุกวันนี้นะ ยกตัวอย่างเช่น Netflix Disney Plus YouTube Premium อะไรพวกนี้คือ subscription ใช่ไหมครับ ซึ่งจริงมันถูกมากเลยครับ มันไม่ได้เยอะนะ ห้าร้อย บาทบ้าง พัน บาทบ้างอย่างนี้นะครับ แต่ด้วยความที่มันมีแบบนี้เยอะมากครับ ในทุกอุตสาหกรรมเลยครับ มือถือก็เหมาจ่าย สตรีมมิ่งก็เหมาจ่าย cloud ก็เหมาจ่าย หรืออีกตัวอย่างหนึ่งคือเช่นแอปแต่งรูป จากเดิมที่ผอมด้วยแอปเลิกใช้ผอมเองจริงดีกว่าไหม <laughs> อย่างนี้เป็นต้นคือได้ออกกำลังกายสุขภาพก็ดีขึ้นด้วยเลยครับ ต้องบอกว่าแต่ละอย่างมันไม่แพง แต่พอมีหลาย ๆ อันรวมกันมันเริ่มแพงจริงไหมครับ เห็นไหมว่าถ้าคุณค่อยๆประหยัดเล็ก ๆ น้อยๆได้ แต่ยาวนานเงินเก็บคุณจะมหาศาลครับ และนี่คือ ห้า วิธีช่วยเพิ่มเงินเก็บมหาศาลครับ ถ้าคุณฟังแต่ละข้ออาจจะรู้สึกว่ามันเก็บได้ไม่เยอะนะทีเล็กทีน้อยแต่จะบอกว่าอย่าลืมนะครับ สมการคือน้อยคูณนานเท่ากับมหาศาลครับ อยากจะฝากสุดท้ายไว้ด้วยครับว่าลดรายจ่ายเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่จริงๆสำคัญกว่าคือเพิ่มรายได้ครับ แล้วจะเพิ่มรายได้ได้ยังไง คุณก็ต้องมีความรู้เพิ่ม คุณต้องมีความพยายามเพิ่ม มันเป็นการพัฒนาตัวเองด้วยครับ สุดท้ายขอปิดด้วยคำคมนี้ครับ รายได้มีโอกาสไม่มา แต่รายจ่ายนั้นมาเสมอไม่เคยผิดนัดครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แน่นๆเลย บอก YouTube ไปเลยให้รู้ว่าเฮ้ยฉันเป็นคนชอบเนื้อหาด้านการเงินแบบนี้นะนะครับ และอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเจอเราทุกสัปดาห์ครับ แล้วไว้เจอกัน อี พี หน้า โชคดีครับ สวัสดีครับ